พี่เหมียวครับ ช้างมีงวงมีหางใช่ไหมครับ แต่ผมเห็นชอช้างมีแต่หางครับ
พี่ต๋มพูดถูกชอช้างก็คือขอไข่มีหางค่ะ
ขอไข่ ชอช้าง ขอไข่ ชอช้าง ช้าง
ช้าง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 มีหาง
ช้าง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 ชอช้าง
พี่เหมียวกำลังพยายามที่จะลากพี่ช้างออกมาจากในรั้ว พี่ช้างคนนี้ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าพี่สวย พี่สวยนี่ก็เป็นช้างที่นิสัยดีมากมากนะคะแต่ขี้อาย เป็นช้างขี้อายแต่ถ้าแต่ถ้าหากว่า เรามีงานอะไรที่ต้องการอะไรสวยๆการแสดงเนี่ยพี่สวยก็จะรู้นะ ถ้าเราไปพูดกับเขาเพราะๆแล้วก็บอกกับเขาว่าพี่ช้างจ๋า เขาก็จะไม่ค่อยหันมาหรอกนะคะ ต้องเรียกเขาว่าพี่สวยจ๋าพี่สวยน่ารักพี่สวยสวยที่สุดในโลก พี่สวยก็จะค่อยๆหันหน้ามาช้าๆทำท่าหูตั้งแล้วก็โบกไปโบกมา แสดงว่ากำลังตั้งใจฟัง พี่เหมียวก็เลยเข้าไปหาพี่สวยเหมือนอย่างเดิมแล้วก็พูดเพราะๆแล้วพี่เหมียวก็เอาดอกไม้ไปให้ สีแดงด้วยนะคะ พี่สวยก็ชอบดอกไม้สีแดงมาก พอพี่เหมียวยื่นดอกไม้สีแดงให้กับพี่สวย พี่สวยก็ย่อเข่าลงถอนสายบัว พวกน้องๆเคยเห็นช้างถอนสายบัวไหมคะ น่ารัก น่ารัก น่ารักที่สุด แล้วพี่เหมียวก็เลยบอกกับพี่สวยว่า พี่สวยจ๋า พี่สวยที่สวยที่สุดในโลก พี่สวยจะไปเดินเล่นกับพี่เหมียวไหมคะ พี่สวยก็ทำท่าเหมือนกับยิ้มอ่อนๆ แล้วก็ยิ้มอายๆ แล้วพี่สวยก็ กุลีกุจอยกงวงขึ้นชูดอกไม้สีแดงให้สวยงาม หางขึ้นสั่นกระดิ่งดังกรุงกริ้งกรุงกริ้งกรุงกริ้งว้าว แล้วก็เท้าก็ ถอนสายบัว แล้วก็ค่อยๆทำท่าย่ำเท้าว่าพร้อมจะเดินแล้ว พี่เหมียวก็ดีใจสิคะ พี่เหมียวก็เลยรีบจูง พี่สวยเดินออกมา เดินเล่นรอบๆบริเวณสวนนะคะ ที่สวนของเราเนี่ยนะคะ เป็นสวนที่กว้างกว้างเพราะว่าเป็นที่สำหรับเลี้ยงช้างโดยเฉพาะ เป็นที่ที่ให้ช้างได้เดินเล่น ช้างก็มีความสุขที่บ้านหนูมีที่ที่ให้เดินเล่นไหมคะ แต่อย่าไปถ้าไม่มีผู้ใหญ่นะคะ เรายังเด็กจะไปไหนก็ต้องชวนคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเพื่อความปลอดภัย สมัยนี้การไปไหนคนเดียวไม่ได้เลยนะคะ จะไปทำอะไรสนุกสนุกคนเดียวไม่ได้เลย มันไม่ปลอดภัยทั้งสิ้น แต่ถ้าไปกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะทำให้เราปลอดภัยขึ้น
พี่เหมียวครับ ช้างมีงวงมีหางใช่ไหมครับ แต่ผมเห็นชอช้างมีแต่หางครับ
พี่ต๋มพูดถูกชอช้างก็คือขอไข่มีหางค่ะ